ยูทูบเบอร์อเมริกาได้ชิมไก่ย่างห้าดาวของไทยบอกเลยว่าอร่อยและคุ้มค่ากว่า เค เอฟ ซี วิดีโอนี้เปรียบเทียบอาหารจานด่วนไทยกับอาหารจานด่วนอเมริกันโดยเฉพาะ เค เอฟ ซี ยูทูบเบอร์โจปาริลล่าได้ลองชิมไก่ย่างห้าดาวร้านอาหารจานด่วนยอดนิยมของไทย วิดีโอเริ่มต้นด้วยโจอธิบายว่าเขาไม่ค่อยทานอาหารจานด่วนเพราะมีอาหารอร่อยๆมากมายในประเทศไทย แต่เขาตัดสินใจลองไก่ย่างห้าดาวเพราะเห็นอยู่ทุกที่ เขาประหลาดใจที่ได้อาหารมากมายในราคา สองร้อยสามสิบสี่ บาท ซึ่งมากกว่า หก ดอลลาร์เล็กน้อย เขาสั่งอาหารหลากหลายชนิดรวมถึงไก่ทอด ไก่ทอดเผ็ด ไก่จ้อ ไก่ย่างต้นตำรับ และข้าวเหนียว เขาลองทานอาหารกับซอสต่างๆ รวมถึงซอสพริกหวานและบาร์บีคิว โดยรวมแล้วโจประทับใจกับไก่ย่างห้าดาวเขาคิดว่ารสชาติดีกว่า เค เอฟ ซี และเขาได้รับอาหารมากกว่าและคุ้มค่ากว่า และเขาถูกใจเป็นพิเศษกับไก่ย่างต้นตำรับและไก่ทอดเผ็ด เขาสรุปวิดีโอโดยบอกว่าแม้ว่าจะไม่ใช่อาหารที่ดีที่สุดที่เขาเคยทานในประเทศไทย แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับมื้ออาหารที่อร่อยและราคาไม่แพง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ เค เอฟ ซี เรามาดูคอมเมนต์จากผู้คนทั่วโลกที่เข้ามาชมคลิปนี้ว่าเขาจะมีความเห็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรก มันเป็นไก่ทอดที่อร่อยแบบเอเชียฉันชอบมากๆ ความคิดเห็นต่อมา อาหารไทยอร่อยคุณทำให้ฉันหิวเลยตอนนี้ขอบคุณวิดีโอดีๆที่คุณถ่ายทอดมันออกมาได้ดีมาก ไปดูกันที่ความคิดเห็นนี้ ลองกินหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่างดูโคตรอร่อยเลย คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณที่ชอบอาหารไทยขอให้คุณมีความสุขกับอาหารในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา คุณเป็นคนแรกเลยนะที่รีวิวไก่ย่างห้าดาวฉันเกือบจะลืมไปแล้วว่าเรามีฟาสต์ฟู้ดที่อร่อยแบบนี้อยู่ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า อร่อยจริงค่ะไก่ย่างของโปรดขอบคุณที่ชื่นชมจากคนไทยคนหนึ่งค่ะ ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่คุณขาดไปคือส้มตำมันจะยอดเยี่ยมมากถ้ากินด้วยกัน ไปดูกันที่ความคิดเห็นนี้ นึกถึงตอนห้าขวบเลยมันอร่อยมากนั่นคือครั้งแรกที่ผมกิน คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่เคยเห็นใครรีวิวอาหารจานด่วนของเรามาก่อน ไก่ห้าดาวยี่ห้อนี้กินมานานแล้ว กินจนโตมาจนทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมา นี่คือแบรนด์ที่ฉันชอบฉันกินสิ่งนี้มาทั้งชีวิตความคลาสสิกไม่เคยเปลี่ยนแปลง และ เค เอฟ ซี ของไทยนั้นก็อร่อยที่สุดเมื่อเทียบกับร้านที่ฉันเคยกินมาก่อน ทั้งในสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลีย คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ฉันอยากไปชิมบ้างเลยมันดูน่ากินมากๆราคาไม่แพงและคุ้มค่า ความคิดเห็นต่อมา ถ้าฉันไปประเทศไทยจะไปลองชิมอย่างแน่นอน ไปดูกันที่ความคิดเห็นนี้ ฉันชอบไก่ห้าดาวโดยเฉพาะเวลากินไก่ย่างกับข้าวเหนียว แต่ฉันขอแนะนำให้คุณลองไก่ทอดน้ำปลาซึ่งอร่อยมาก เป็นเมนูยอดนิยมของไก่ห้าดาว คอมเมนต์ต่อมา อร่อยมากฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินไก่ห้าดาวนี้มาก และนี่เป็นบางส่วนของคอมเมนต์ที่เราเลือกมาและเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างว่าไก่ห้าดาวกับไก่ เค เอฟ ซี ชอบแบบไหนมากกว่ากัน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ